บ้านสวยหลังเล็ก อบอุ่น สวยหรู น่าอยู่สบายใจ งบน้อยก็มีบ้านได้ วันนี้ผมเทียนชัยจะพาท่านผู้ชมไปดูสไตล์บ้านที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ ไปดูกันเลยครับ
สำหรับท่านไหนที่กำลังหาแบบบ้าน อยากสร้างบ้านเอง หรืออยากหาแบบบ้านที่ใช้งบไม่เยอะ ผมแนะนำทรงนี้เลยนะครับ เป็นทรงปั้นหยาแบบดั้งเดิม มีดีไซน์ทันสมัย บ้านหลังนี้มีความหรูหราแบบเนียบๆภายในตัว ซึ่งผมจะนำเสนอตอนมันเสร็จใน EP 2 ครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ลักษณะการออกแบบ จะเห็นได้ว่าเราจะใช้ฝาเชอร่าในการทำผนังแทนที่จะใช้อิฐบล็อกนะครับ ตรงนี้ก็ฝาเชอร่าเนี่ยก็จะมีสีมาให้ด้วยนะครับ สีด้านนอกมาให้ด้วย ซึ่งเราก็ไม่ได้ทาสีอีก ซึ่งเป็นคอนเซปต์อยู่ในที่ว่าบ้านหลังน้อย แต่สวยน่าอยู่ นี่ก็คือคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้นะครับ แล้วข้างในตัวบ้านเราก็จะใช้เป็นผนังเบานะครับ ผนังเบา ผนังเบา หลายคนก็อาจจะเคยเห็นเคยได้ยินมาแล้วว่า ตามที่โซเชียล TikTok ที่มันมาแรงนะครับ ช่วงนี้คือมี TikTok ในการ renovate บ้าน การทำบ้านต่างๆ เขาใช้ผนังเบาเข้าไปเป็นตัวเป็นผนังในตัวบ้าน ซึ่งผนังเบานี้พอฉาบพออะไรเสร็จแล้ว สวยมากเหมือนอยู่คอนโดเลยนะครับผม เหมือนที่หลายๆที่ที่พวกเราเห็นในโซเชียลนะครับ พอใส่ผนังเบาเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นจุดแก้ต่างให้มันดูมีมิติดูมีความสวยหรูในตัวของบ้าน ที่งบเขาให้มาอย่างจำกัดนะครับ อันนี้คือต้องย้ำจริงๆงบจำกัดจึงจะทำให้สวยที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบไอเดียที่ บางคนนะครับ อาจจะมีงบจำกัดในการทำบ้าน ซึ่งไม่อยากได้บ้านหลังใหญ่ แต่อยากได้บ้านหลังเล็กที่เราอยู่กับครอบครัวแล้วมันรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมันน่าอยู่ ผมก็มาแชร์เฉยๆครับ มาแชร์ไอเดียให้ดูกันใน EP 1 นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ ในบ้านหลังนี้ก็จะมีนะครับ ห้องโถง ห้องนอน1ห้อง แล้วก็ จะมีห้องน้ำห้องครัวให้นะครับผม ซึ่งผมว่าก็เป็นบ้านหลังเล็กที่ ค่อนข้าง น่าอยู่ ในงบนะครับ ต้องดูในงบด้วยที่มันจำกัด แล้วก็ใช้เป็นโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กหมดเลยนะครับผม ทำโครงเหล็กในการทำบ้านหลังนี้ ครับ ทีมงานช่างก็กำลัง ทำผนัง แล้วก็จะมี หลังคานะครับผม งานหลังคาด้วย ครับ อันนี้ สวยสวยมากครับ เดี๋ยวทำเสร็จ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงช่องเทียนชัย Channel นะครับ บ้านหลังนี้ผมว่า งบน้อยแต่ ความสวยนี่คือ สวยมากๆนะครับ น่าอยู่ น่าอยู่ นี่ก็คือภาพห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างด้านหน้า เฮ้ย ก็สวยนะ ก็จะมีด้านต่าง จากด้านในห้องไปถึงห้องโถง วันนี้มองจากมุมในห้องมองดูห้องโถงก็จะเป็นโครงเหล็ก ครับผมเป็นโครงเหล็กแบบนี้ ครับเป็นโครงเหล็กแน่นหนานะครับทำแน่นหนามากนะครับผมโครงเหล็กแน่นหนา โอเค อันนี้เป็นมุมนะครับ จากในห้องมองมาจากหน้าต่างก็จะเป็นมุมห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับ เรื่องของขนาด เดี๋ยวข้างหน้าจะมาอัปเดตเรื่องของขนาดนะครับว่า เท่าไหร่คูณเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะครับ กลัวบอกผิด กลัวบอกท่านผู้ชมผิดไปนะครับ กลัวบอกข้อมูลผิดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซ้ายมือจะเป็นห้องนอน ขวามือเป็นห้องน้ำนะครับ งานหลังคากำลังทำสวยมากๆ นี่ครับ จากห้องโถงมองออกไปข้างหน้า แล้วก็มองไปในห้องนอนก็จะมีหน้าต่างหนึ่งห้องนะครับ นี่ครับ ช่างก็กำลังทำอยู่
ครับผมก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณ FC จากช่องเทียนชัย Channel ทุกท่านนะครับที่ติดตามจนถึง 2,000 ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดนี้นะครับผมสำหรับผมผมว่ามันเยอะมากๆแล้วสำหรับผม 1 วิว 2 วิวมันก็มีคนดู ผมก็จะทำให้ดีที่สุดหาทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นการรีวิวบ้าน รีวิวที่ดินราคาถูกรีวิวเรื่องของบ้านสวน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ท่าน ได้เห็นทรัพย์สินที่มันราคาถูก แล้วท่านซื้อไปท่านก็ขายต่อได้เลย หรือจะเป็นเรื่องของบ้านแบบบ้านต่างๆ ที่ท่านสนใจ งบแบบไหน ราคาแบบไหนที่เราจับต้องได้ที่เราจะสามารถ นำไปออกแบบได้ บางคนมาดูช่องผมได้ไอเดียการทำบ้านก็ไปทำเองก็มีอย่างนี้นะครับ บางคนมาดูการเกษตรช่องผม แล้วก็เอาไปทำการเกษตร ในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็มี ซึ่งผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่มีทุกท่านคอยติดตามคอย support ตรงนี้ผมเทียนชัย Channel หากมีอะไรผิดพลาดนะครับ ท่านอยากดูคอนเทนต์แบบไหนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ ช่อง YouTube ผมได้เลยนะครับ เปิดเป็นเสรีนะครับผมวิจารณ์อะไรต่างๆ ได้หมดทุกอย่างนะครับผมเทียนชัยก็น้อมรับทุกอย่างในการพัฒนาตัวเองสำหรับวันนี้นะครับผมเทียนชัยก็ขอขอบคุณมากๆเทียนชัย Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม